เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องโจโจ้ XD เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Battle Cat นะครับ วันนี้ก็เวลาก็มาถึงแล้วสินะ เวลาแห่งความเกลือ เอาล่ะไม่พูดทำนำเพลงซูมเลย มีไหมอูเบอร์สักตัว ไม่เลยไม่มีสีฟ้าไม่มีสีทองเลย โอ้โหตัวแรกก็โอ้ตัวสองโอ้สามสี่ห้าหก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอตาฟ้าออกเฮ้ย เฮ้ยตาฟ้าออกตาฟ้าออกตาฟ้าออกนุ่ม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  แฉะเฮ้ย it's not dead โอเคสุ่มต่อตัวแรก ไม่เคยได้เออใช่ ยังไม่เคยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนิร์ดแคทค่ากับแคนแคนกูหายไปไหน โอ้ไม่ได้ตาฟ้ามาตัวเดียว เออแต่อย่างน้อยก็ได้ตาฟ้าป่าวะ โอเค ตาฟ้าไปเลยตัวแรก ปึ๊บ ตาฟ้า ซูชิก็มียังวะ ยังไม่เคยมีโอเคเอาไป ส่วนที่เหลือใช้แค่ตัวเดียว เลยบะคำนี่ เออ เอ็กพีสดสดร้อนร้อน เอ็กพีสดสดร้อนร้อน อ่า อิสอิส นี่ก็เพิ่งสุ่มได้นะครับ ตอนนั้น มันใบเดียว ใน อิสตักเต็ด อืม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  อืม อืมความสามารถโคตรเยอะ ไปไปอัพต่ออัพต่ออัพไปสิบห้า เออสวยนี่ มีมีสโลตาตัวดำ ซอมบี้ ซอมบี้อ่าซอมบี้ ไม่สังหาร ตัวกันพิษ เฮ้ยตัวกันพิษ เออตัวกันพิษก็ดีนะครับตัวตัวที่มีกันพิษเนี่ยดีหมด โอเคอันดับแรก มาแล้ว อ๋อ อันดับแรกเลย สุดเจ้ามันไร้ประโยชน์ เจ้ามันไร้ประโยชน์แล้ว นี่ อืม เฮ้ย เพราะว่า หน่อย ส่วนนี้ก็ ตัวนี้ก็เท่อยู่นะ ตัวโจมตีสีดำกับซอมบี้ โจมตีทุกทิศทางด้วยประเด็น ไอ้ มันคือ ยู เอฟ โอ <laughs> แล้วก็ is นะครับ ซึ่ง is ผมเคยได้ไปแล้วซึ่งตัวนางโหดมาก ใช่ ก็แสดงว่า แสดงว่าอะไรหรือครับ แมว อืม มึงเสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่แม่แทง อืมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆมาสุ่มตัวละครนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย